การเข้าคอร์สใส่ใจสลิมไม่ได้ช่วยให้น้ำหนักของคุณลดลงเท่านั้น แต่มันยังช่วยทำให้สุขภาพดีขึ้นทั้งกายและใจ การเข้าคอร์สใส่ใจสลิมไม่ได้ช่วยให้น้ำหนักของคุณลดลงเท่านั้น แต่มันยังช่วยทำให้สุขภาพดีขึ้นทั้งกายและใจ บางคนไม่เคยทำกับข้าวเอง ก็เปิดใจมาทำกับข้าวเองแล้วสนุกกับการทำกับข้าวมากเลย บางคนในแง่ของจิตใจชอบไปเจ้ากี้เจ้าการชอบไปแบบวุ่นวายกับชีวิตของลูก เราก็จะมีการวิดีโอคอลกัน เรียนรู้กัน พูดคุยแลกเปลี่ยนกัน เพื่อให้รู้จักขอบเขตของชีวิต อย่างคนที่มาเข้าคอร์สใส่ใจสลิม part 2ท่านหนึ่งเนี่ย ผมก็คุยกับเขาบ่อยมากนะครับ จนกระทั่งสุดท้ายเขามีความสุขมากขึ้น เพราะลูกเนี่ยที่เคยห่างไป เพราะการที่เขาเจ้ากี้เจ้าการเนี่ยกลับมาใกล้ชิดกับเขามากขึ้น เพราะเขาเริ่มรู้จักขอบเขตของชีวิตของตัวเองและของลูกของเขา มันก็ทำให้ทุกคนมีความสุขขึ้นทั้งกายและใจนั่นเอง คุณล่ะ มีอะไรที่อยากจะพัฒนาในเชิงสุขภาพกายและใจบ้างหรือเปล่า มาคุยกันได้ในคอร์สใส่ใจสลิม สวัสดีครับ
SAIJAI SLIM Slim Slim.